เราจะมาทอดไข่สูตรเมนูเถื่อนนะครับโอ้ นี่น้ำมันกำลังเดือดเลยเรามาดูกันเถอะ ลูกแรกเราต้องดับก่อนเพราะผมกลัวไฟ ผมเป็นคนกลัวไฟครับ นี่ไข่เต็ง นี่แล้วก็ใส่ไป แล้วก็ใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่ดุกจุ๋ยดุกจุ๋ย
เฮ้ย ลูกที่สอง
ยืดด้วยโปรตีน
สูตรการทอดไข่ที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำมันจะร้อนขึ้น
กี่ลูกเอากี่ลูก
สมรูปพอครับท่านพิธีกร
อันนี้ ทอดพิเศษครับคนละครึ่ง
เป็นไข่ดาวที่เราได้ทำสูตรมาใหม่ ทุกคนยังไม่รู้สินะครับว่าสูตรมันคืออะไร สูตรมันอยู่ที่การเทนะครับ ถ้าเราเทอย่างสวยๆงามๆเหมือน เชฟคนนี้ ก็จะทำให้ไข่ดาว
เอาฟางไปเอาจานไหมพี่ที
ออกมาสวยงามสุดๆ และนี่คือแม่บ้านหรือว่าผู้ช่วยของเชฟนี่เอง เรามาดูการตีไข่หรือว่าทอดไข่หรือว่าทำอะไรกันดีกว่าครับ มาแล้วครับ โอ้นี่คือการควง เอาละครับ มาทอดกันดีกว่า
ลบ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 ฟังลบ
ผมไม่สามารถหลบได้เพราะว่าผมคือพิธีกรการถ่ายรูป โอ้โห ไข่ดูออกมาน่ากินมากนะครับ ใครอยากกินกรุณาโทรมาถาม อันนี้ได้นะครับถามสูตรวิธีการทำด้วยเบอร์ 055733161 โทรได้ทุก 24 ชั่วโมงเลยนะครับ
ยกเว้นตอนคืนนะครับ
ใช่ครับ แล้วมันจะ 24 ชั่วโมงยังไงครับอิสาด
เพราะกูจะนอนครับ
อ๋ออีเหี้ยได้ครับ ได้ครับ โอ้โห หน้าตาในการทำนี่ เคร่งเครียดมาก
เอาเป็นยางมะตูมไหมครับ
แม่บ้านไปไกลๆไปแม่บ้าน คือว่าผมอยากได้กินไข่แดงสุกนะครับ ผมไม่ชอบยางมะตูม มันดูไงไม่รู้ เอาไข่แดงสุกครับ จัดไป1ลูก โอ้3ลูก
เห็นไหมครับ
โอ้ไข่ดูสวยออกน่ากินมากเลยครับ
กลมบ้องแบ้วน่ารักด้วย เราต้องเจาะเพื่อถ่ายเท
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าไข่หน้าตาเมื่อสุกออกมาแล้วจะเป็นยังไง และนี่คือไข่ที่ออกมาจากกระทะอย่างสวยๆ เป็นไงครับ อยากกินนะสิครับ แหม ถ้าอยากกินก็โทรมาถามได้นะครับ โอ้โห สูตรนี้น่าอร่อย โอ้เทน้ำปลา ทำไมมึงไม่ใส่ซอสนะครับ กูไม่ชอบน้ำปลา
น้ำปลาเนี้ยหอมครับ
น้ำปลาเดี๋ยวกินเข้าไป
แต่ผมรู้สึกกลิ่นเหม็นๆยังไงไม่รู้นะครับ ผมชอบซอสมากกว่าครับ
ก็จบรายการเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูครับ
คอมเมนต์หลายๆเยอะๆ ถ้าใครด่ากู เดี๋ยวกูตบหน้าหยักเลยเหี้ย